ครับขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองก็ จะพามาดูต้น อิพิด่างนะครับที่เคยได้ลงไปรอบก่อนแล้วนะครับตอนนั้นมีใบเดียวที่เป็นฮาร์ปนะครับ แต่ตอนนี้นี่ ขึ้นมาใหม่ก็ฮาร์ปนะครับ ฮาร์ป2ใบเลย นะครับ วันนี้เรา อันนี้วากิวนะครับ วันนี้เราก็ จะตัดออกจากต้นที่เราได้ชำไว้นะครับเอาไปลงในกระถางนะครับ อันนี้คือวิธีการตัดนะครับให้สังเกตดูนะครับตรงนี้ ตัวนี้คือเส้นด่างนะครับดูเส้นด่างที่ขึ้นมานะครับ ตอนเราตัดลงไปนี้นะครับ พยายามนะครับตัด ตอนนี้ให้ดูใบนะครับยอดอยู่นี่นะครับอยู่นี่มี3ใบตัวนี้รากใบหนึ่งแต่เราจะเอาใบนี้ นะครับใบที่เป็นวากิวเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ไปเลี้ยงนะฮะเอาไปเลี้ยงต้นที่เราได้ตัดออกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนลายวากิวหมดนะครับแต่เราจะเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ด่างนะครับนี่นะครับจะมองเห็นอยู่นะครับว่าคือด่าง เราก็จะตัด ส่วนนี้นะครับที่มันเป็นด่างนะครับ ตัดออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นะครับ เอามาพักไว้ก่อนนะครับ เอามาพักไว้อันนี้คือดินปลูกที่เตรียมไว้แล้วนะครับลงกระถางไว้แล้ว ทำคนเดียวนะครับไม่มีใครถ่ายให้ก็เลยจัดการเอง พอตัดออกมาปุ๊บเอามาพักไว้สักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาปูนแดงป้ายไว้นะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ ปูนแดงป้ายไว้ป้องกันเชื้อรา ตัว ต้นแม่เขาก็เหมือนกันนะครับที่เราได้ตัดออก เราก็ควรที่จะเอา ปูนแดงป้ายรอยตัดไว้นะครับ ป้ายทิ้งไว้นะครับ ให้เป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็ตั้งใบเขาไว้ก่อนนะครับ ตั้งใบเขาไว้เดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะกางใบเองนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายๆนะครับแดดมันเลยแรงไปหน่อย ตอนนี้เองก็ เตรียมตัวนี้ก็คือดินปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่คือดินที่เราเตรียมไว้อุ้ยกล้องสั่นไปนิดนึงนะครับ เราก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่ จะลงปลูกนะครับ ทีนี้ตัวปรุงดินเราก็ ปรุงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ช่วงนี้เราก็มาดูก่อน นี่นะครับ ปูนเริ่มออกแห้งๆแล้วนะครับ พอปูนเริ่มแห้งแล้วเราก็เอาส่วนที่เป็นรากของเขาเนี่ยลงไปนะครับ ลงไปก่อนเลย นอนเลยนะครับ นอนลงไปแบบนี้เลย นอนลงไปกระถางเลยนะครับ ให้กลบทั้งรากทั้งนี้ไปหมดเลยนะครับ กลบไปหมดเลย ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ จะไม่ถนัดนะฮะ อันนี้จับต้นให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ดินปลูกที่เราเหลือไว้นะครับ เอาใส่เลย สูตรปรุงดินผมก็เคยได้บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ว่าสูตรใครสูตรมันนะครับ อันนี้ก็คือ แต่ผมการันตีได้เลยว่าไม้ของผมที่ลงทำทุกต้น ด่างแน่นอนครับ ไม่มีกลายนะครับ เพราะว่าลองจนรู้แล้วว่าทำยังไงมันถึงจะให้มันด่างคงกระพัน ด่างคงทนนะครับ ไม่กลายออกมาเป็นเขียวนะครับ เกือบจะทั้งนั้นนะครับ ออกด่างหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งต้นเขาให้ตรงเอาไว้ก่อน ไม่ต้อง ดินเราก็ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้รากของเขาเนี่ยเดินลำบากช่วงแรกๆนะครับ ดูนะครับ ลายสวยงามมากเลยครับ สวยงามนะครับ ส่วนนี้ก็คือนะครับ ฮาล์ฟหมดเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงาม ใบไม่ช้ำ ใบไม่เสียนะครับ ดูแลดี ต้นนี้ก็ดูอยู่ ออกสีแบบนี้อีกแล้ว น่าจะเหมือนใบแรกๆเขานะครับ น่าจะฮาล์ฟหรือเปล่านะครับ สำหรับคนชื่นชอบต้นไม้เองก็คงพอใจนะครับ ถ้าปลูกออกมาแล้วได้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำแล้วก็แยกเอาไปไว้ในร่มก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะหาต้นไม้สวยๆ เอามาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ